ดอกฟ้า เด็กหญิงผู้ขยันขันแข็ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเงียบสงบ ที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนา และภูเขาอันเขียวขจี มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่า ดอกฟ้า เธออาศัยอยู่กับคุณพ่อมานะ และคุณแม่นวลในบ้านไม้หลังเล็ก แม้ครอบครัวจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ทุกวันในบ้านนั้น เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ดอกฟ้าเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งมาก ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน เธอมักตื่นแต่เช้า มาช่วยแม่หุงข้าวและทำความสะอาดบ้านเสมอ เธอยังช่วยคุณพ่อมานะ เก็บผักในสวนไปขายตลาดเสมอ หลังเลิกเรียน เธอก็กลับมาช่วยพ่อแม่อีก ไม่เคยบ่นเหนื่อยเลยสักครั้ง นอกจากจะขยันแล้ว ดอกฟ้ายังตั้งใจเรียนมาก เธอมักนั่งอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียงจนดึก พยายามทำการบ้าน และตั้งใจฟังครูที่โรงเรียน ผลการเรียนของเธอมักเป็นที่หนึ่งของห้องอยู่เสมอ คุณครูและเพื่อนๆ ต่างก็ชื่นชมในความมุ่งมั่นของเธอ เมื่อเติบโตขึ้น ดอกฟ้าสอบได้เรียนต่อในเมือง เธอไม่เคยลืมบุญคุณพ่อแม่ ทุกครั้งที่ได้ค่าขนม เธอจะประหยัดเก็บไว้ ส่งกลับมาช่วยพ่อแม่ที่บ้านอยู่เสมอ หลายปีผ่านไป ดอกฟ้าก็เรียนจบ และได้งานดี มีเงินเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ มานะและนวลอย่างสบาย ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน เธอไม่เพียงเป็นลูกที่ดี แต่ยังเป็นแบบอย่างของคนในหมู่บ้าน ไม่นาน ดอกฟ้าได้พบกับชายหนุ่มผู้มีน้ำใจและขยันเหมือนกัน ชื่อว่ามงคล ทั้งสองเคารพและช่วยเหลือกันด้วยความรักความเข้าใจ จึงได้แต่งงานสร้างครอบครัวเล็กๆ ที่อบอุ่น มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะทุกวัน คุณพ่อมานะ และคุณแม่นวลก็มีความสุขที่ได้เห็นลูกสาวมีชีวิตที่งดงาม ความขยันและความกตัญญูของดอกฟ้า เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในชีวิตของเธอ